ໂອ້ ສຽງໜັກແໜ້ນຂະໜາດ
หยุดที่ตรงนี้ ที่น้องคนเดียวขอ บอกขอไปตก พอแล้วพอ บอกกับหัวใจ ให้น้องไปหมด บ่เหลือความดีให้ไผ น้องเป็นหญิงคนสุดท้าย เพราะอายตายย้อนความดี หยุดที่ตรงนี้ เอาไว้เพียงเจ้าเท่านั้น เป็นคนสำคัญ ของอายเข้าสู่ชีวิต ตกทุกข์ได้ยาก น้องสู้กับอายเต็มที่ ยามจนน้องนั้นฮักดี ยามมีบ่เคยลายใจ ขอหยุดเอาไว้ ถนนของความเพลิดเพลิน ขอขีดเลือกเส้นทางเดิน กับน้องบ่ต้องมีภัย มีเจ้าคนเดียว เท่านี้อายก็ภูมิใจ โลกนี้คงบ่มีไผ มาแทนเจ้าได้แม่ขวัญชีวิต หยุดที่ตรงนี้ บ่มีเส้นทางสายใหม่ พบคนถึกใจ เก็บมาไว้บ่ให้ห่างนี้ น้องคือนางเอก ขวัญใจผู้ชายคนนี้ น้องเป็นหญิงที่แสนดี อ้ายจึงขอเป็ เพียงน้องคนเดียว ขอหยุดเอาไว้ ถนนของความเพลิดเพลินขอขีดเลือกเส้นทางเดิน กับน้องบ่ต้องมีทาง มีเจ้าคนเดียวเท่านี้อายก็ภูมิใจ โลกนี้คงบ่มีใคร มาแทนเจ้าได้แม่ขวัญชีวิต หยุดที่ตรงนี้ บ่มีเส้นทางสายใหม่ พบคนถึกใจ เก็บเอาไว้บ่ให้ห่างนี้ น้องคือนางเอก ขวัญใจผู้ชายคนนี้ น้องเป็นหญิงที่แสนดีอ้ายจึงขอเป็น เพียงน้อง คนเดียว